เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับคนดูผมก็จะมาเล่นเซตสกิลคอมโบเด้งเลือดนะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่าเซตสกิลนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นเซตสกิลที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโกงกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเด้งเลือดอย่างโหดอย่างโกงนะคนดูแทบไม่ต้องใช้ยากันเลยนะมาอันนี้ก็จะเป็นสกิลคอมโบที่ผมจะมาใช้ในคลิปนี้นะครับแล้วดูดิก็จะเป็นเซตเด้งเลือดอย่างเดียวเลยนะมาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นตัวของฟอร์ดนะคุณดู ตัวของฟอร์ดนะครับเมื่อเราถูกโจมตีแล้วก็จะฟื้นฟู HP นะครับตัวนี้อย่างโกงนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของโอลิเวียนะครับตัวนี้นะครับก็เขาเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟู 30% เลยนะคุณดู คือมันจะทำให้เราฟื้นฟูได้แรงขึ้นนะ อย่างโกงอะตัวนี้ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของโจตานะครับนี่ตัวของโจตานะครับก็เรียกได้ว่าเมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับเราก็จะฟื้นฟู HP นะครับ และเมื่อยิงศัตรูล้มก็จะได้การฟื้นฟู 20% เลยนะก็ดู คอมโบกับโอลิเวียนี่คืออย่างโกงนะครับ ส่วนเซตสกิลกดใช้ก็จะเป็นของทัศยานะเอาไว้แบบพุ่งยุงพุ่งยิงนะคุณดู และในเกมนี้นะครับผมก็จะมากด 2-1 นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า Let's go
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย Cookie Land Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop เติมเกมไว 100%จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
และในเกมนี้เราก็อยู่กับ map เกาะสวรรค์นะ แล้วผมก็โดดมาที่เขตบิมาวาสกินะคุณดู ไม่รู้ว่าเมืองนี้มีคนหรือเปล่านะ ซึ่งในเกมนี้ผมกดมา 2-1 นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเซตสกิลนี้มันจะไหวหรือเปล่านะคนดู และได้ของดีเลย โอ้โห XM8 บวกเก็บเสียงนะคนดู โอ้โห โอเค ปืนชาร์จฟ้ามาให้เรียบร้อยนะ ได้มาเป็นปืนคิสนะครับ แต่เราได้มาแค่กระบอกเดียวก็พอนี่ โอ้โหเฮ้ยของดีว่ะคุณดู โอ้โห เดี๋ยวเราตั้งระเบิดกับดักระเบิดไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็จะมาเก็บปืนนี่เลยนะครับ ก็จะเป็น P90 นะ เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ต้นเกมค่อนข้างที่จะโหดกันเลยนะครับคุณดู เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นคนอยู่แถวนี้ว่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงบ้านเขียวหรือเปล่านะ เมื่อกี้คือเห็นจริงๆ เห็นแบบแวบๆนะคุณดู มันหายไปไหนแล้ววะ คือแบบไวเกิน เดี๋ยวเราใช้เซตสกิลพุ่งไปเลยนี่ทัศยะแบบโหดๆนะคุณดู มาแล้วคนยุบอย่างไวเลย และตอนนี้คนเหลือ 43 แล้วว่ะคุณดู ตอนนี้คือเรายังไม่มีเกาะเลยนะ คือเอ้ยใครยิงวะ โอ้โห โดนไปนิดนึง ดูดิคนดู ดูเลือดเด้งนะ ดูดิ เลือดเด้งก็ถือว่าเยอะอยู่นะคนดู คือแบบก็ถือว่าโอเคอะถ้าผมได้ยิงสักนิดสักหน่อย เอ้ยข้างหน้า เฮ้ยเป้าไม่ล็อก เอ้ย Free Fire เอ้ยเกมโหเป้าไม่ล็อก จังหวะนี้ scope เลยแล้วกัน โอ้เมื่อกี้เป้าไม่ล็อกได้ไงครับเนี่ย แล้วจังหวะนี้เราเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้า โชว์สเต็ปยิงพื้นไปหนึ่งที เอาไอ้น้อง แล้วมานั่งแบบนี้ก็เรียบร้อย โอ้โห หัวแตกว่ะคนดู เฮ้ยสะบัดโดนหัวเฉยเลยเฮ้ย มีเสียงเท้า เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น โอ้โห มันยิงหลังผม โอ้ my god จังหวะนี้ต้องรีบรีบรีบแล้วดูเกาะ เกาะมีแค่เกาะ2เองนะครับ เฮ้ย ข้างบนมีคน มาดิ ยังไงโดนไป2เม็ดถือว่าเจ็บอยู่นะเดี๋ยวเราก็จะโอ้โหได้หมวกคุณดูโอเคได้หมวกถือว่าโอเคอยู่นะแล้วเมื่อกี้เหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้ด้วยนะ แล้วก็เก็บเกาะสองมาโอเคเฮ้ยข้างหน้ามันอยู่ข้างบนว่ะคนดูเอ้ยมันยิงกันเอ้ยจังหวะนี้มันดาวโอ้โหร้านไม่ทันแล้วจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยเมื่อกี้เหมือนจะมีคนยิงกันอยู่ข้างบนนะแล้วก็จะมีตัวแบบเหมือนไม่รู้ว่ามาฟาร์มศพหรือเปล่านะผมก็ได้ kill ฟรีมาเลยเมื่อกี้ อัดตัวก็ล่วงได้นะเดี๋ยวดูดิมีของอะไรดีๆหรือเปล่าโอ้โหแล้วได้ของดีว่ะเฮ้ยซองใหม่2กระบอกเลยเหรอเดี๋ยวเราเก็บซองใหม่มาก่อนละกันเน่ช่วงนี้กำลังฮิตกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับปืนซองใหม่เอ้ยแล้วเหมือนข้างบนมีใครจะกดใช้ยาอยู่วะคุณดู เดี๋ยว จังหวะนี้เหมือนได้ยินเสียงเท้ามาดิโอ้โหลากผมไม่โดนเดี๋ยวใจเย็น เลือดพี่เด้งอะน้องเลือดพี่เด้งจังหวะนี้ก็เรียบร้อยดีครับโดน XM8 ลากหัวกระบาลหลุดกระบาลแยก อย่างคม ดูดิเลือดเด้งอย่างรัวนะคุณดู โอเค แล้วก็นี่โอ้โหมาเล่นโทก้อนว่ะ เดี๋ยวในเกมนี้นะครับเราจะเล่นเป็นปืนจำพวก SMG นะครับเรียกได้ว่าเป็นพวก MPC ทรง MP40 นะคุณดูคือเกมนี้ผมอยากเล่นเป็น MP40 นะหรือไม่ก็ UMP นะคุณดูคือตอนนี้คือรู้สึกแบบเบื่อซองใหม่นี่แล้วนะคุณดู เล่นจนเบื่อแล้วนะคือแบบมัน เล่นง่ายเกินนะมันตึงเกินนะคุณดูโอ้โหแล้วเจอเลยนี่ไงพูดถึงก็เจอเลยนะครับเป็น MP40 ว่ะคุณดูก็ถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็เราจะเล่นเป็น XM8 นะแล้วก็จะเป็น MP40 ละกันเกมนี้มาแล้วตอนนี้คือคนก็เหลือ27คนแล้วนะแล้วก็ฟาร์มของแบบชิลเกินเมืองนี้ดูดิแล้วคือกล่องแบบกล่องอย่างเยอะเลยนะไอ้กล่องสีเหลืองๆเนี่ยกล่องเสริมเกราะนี่คือแบบอย่างเยอะเลยนะคนดู มาตอนนี้คือเราก็ต้องการอะไรดีเกราะ4ไหมโอ้โหแล้วเจอซองยาวเอ้ยซองใหม่อีกแล้ว มัน drop เยอะจริงๆเวลาอยากเล่นเนี่ยไม่อยากจะเจอเวลาไม่อยากเล่นเนี่ยเจอจังเลย มา ตอนนี้ผมได้มา4 kill ว่ะคุณดูก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูช่องพี่เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะคุณดูเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปเมืองพีคกันเลยดีกว่านะรู้สึกว่าเมืองนี้มันไม่น่าจะมีคนแล้วนะแล้วก็จะ โหนสลิงไป เมืองพีคกันเลยดีกว่านะแล้วจะมาดูกันนะครับว่าเซต skill นี้ที่ผมจะเล่นเนี่ยเราจะได้ที่1หรือเปล่ามาเราเข้ามาที่เมืองพีคแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนหน้าตาเป็นสีม่วงแบบนี้นะเข้าสู่โซนอันตรายคืนชีพเหลืออีก3ครั้งนะคืออะไรเนี่ยคนดู คือเราตายได้เราตายแล้วเราเกิดใหม่อันนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะคนดูรู้สึกว่าจะมีรูปหัวใจสีเหลืองอยู่ข้างบนนะ เหมือนเรากดโซโล่เลยว่ะมันจะเป็นรูปหัวใจแบบเนี้ยไม่รู้ว่ามันเกิดใหม่ได้หรือเปล่านะคนดูเดี๋ยวเราก็ ไม่รู้ว่าเมืองนี้มีคนหรือเปล่าดูดิศพค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เมืองพีมันก็ต้องมีคนสักนิดสักหน่อยดิเอ้ย แต่รู้สึกว่าตอนนี้คือยังไม่มีคนไง ผมก็ฟาร์มปืนแบบชิลเกินดูดิ โอ้โห และ MP40 แม่ง drop เยอะเกิน เฮ้ยแล้ววงหายไปแล้วเหรอ เมื่อกี้คือวงหายไปเฉยเลย อุ้ยกระเป๋า3ว่ะคุณดู นี่เก็บมาของดี Free Fire กระเป๋า3ก็มา และตอนนี้คือคนก็ยังไม่ยุบเลยนะ อยู่ที่ 24 เหมือนเดิมแล้วดูดิ และไอ้เกาะไอ้กล่องเสริมเกาะเหลืองๆนี่แม่ง <laughs> อย่างเยอะอะคุณดู โอ้โห เฮ้ย แล้วเหมือนจะผมจะเจอคนว่า แล้วเมื่อกี้โดนเปิดจุดนะ แล้วเหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้แหละ เมื่อกี้เหมือนมีโดน อ้าวมันได้ยินเสียงเท้าคนดู เดี๋ยว ซ้ายมือขวามือยังไง หน้า ข้างหน้า จังหวะนี้ยังไง มาดิ เลือดพี่เด้ง เลือดพี่เด้ง ยังไง เลือดเด้ง โอ้โห คุณดูดิ ดูเลือด แทบไม่ต้องพัน โอ้โห ถึงกับงงกันเลยทีเดียวเชียว
Dominating.
เฮ้ย ทำไมผมยิงไม่ตาย นี่ไง เลือดเด้งอย่างเยอะ อันนี้น่าจะเป็น skill ของโจตานะคุณดู เวลาเราสังหารศัตรูได้เราจะเขาเรียกว่าไงอะ ฟื้นฟูเลือด 20% นะคุณดูเมื่อกี้สังเกตได้ว่าตอนที่ผมยิงไปนะ แล้วก็เลือดเด้งแบบมหาศาลเลยนะ คือแบบเลือดเด้งอย่างเยอะคุณดู ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะคุณดู เซตนี้เรียกได้ว่าโกงอยู่นะ เอาไว้แบกทีมแบกเพื่อนง่ายๆเลยนะ เซตนี้แนวหน้าแนวหลังได้หมด ยิงระยะไกลได้หมด และจังหวะนี้ผมก็เปิดนี่เลย ตาราสังหารนะครับ แล้วก็ เราจะต้องได้สัก10 คิวอ่ะ เกมนี้ก็ดูข้างหน้ามีคน แล้วจังหวะนี้เดินมาเป็นคู่หูกันเลยทีเดียวเชียว ยังไง แล้ววิ่งมาวิ่งแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ หัวแตก จังหวะนี้ต้องรีบไปซ้ำนะคุณดู แล้วก็นี่ไงปาระเบิดน้ำแข็งไป โอ้ยมันโดนนะ โดนไป50นะคุณดู ถือว่าเจ็บจัดนะ และจังหวะนี้ก็วิ่งโล่งๆแบบนี้ก็หัวแตก ไม่ใช่ดิหัวเข้า มาดิ หลบอยู่หลังเสาอะหลบอยู่หลังเสาเองคิดว่าจะรอดอะน้องสาว มาดิ ยังไง ม้วนหลบ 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 ม้วนหลบแบบดิจิตอล เรียบร้อย หมดสเตย์ โอ้โห หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวดูดิ มีของอะไรดีหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลย <laughs> เล่นเป็น Woodpecker นะ แล้วก็จะเป็นซอง เฮ้ย ตีใหม่เข้ามา เดี๋ยว ตีใหม่มา จังหวะนี้เราต้องหามุมเล่นก่อนคุณดู เดี๋ยว ใจเย็น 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 อันนี้มันเป็นนะเนี่ย อันนี้มันเป็นนะเนี่ย มันวิ่งไล่ตาม แล้ววิ่ง แบบนี้ก็เรียบร้อยดิฮะ หัวแตก เจอ MP40 รากหัวไปดิครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ เฮ้ย แล้วดูกล่องเสริมเกราะผมมี 30 เท่าไหร่เนี่ย 35 อัน โอ้โห อย่างเยอะเลยนะครับคุณดู ไม่รู้ว่าจะเก็บมาทำอะไรเยอะแยะนะ ไม่รู้ว่าเมืองเพกเนี่ยมันหมดคนหรือยังนะ เดี๋ยวเราก็จะฟาร์มอีกสักนิดนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกเมืองเลยดีกว่าคุณดู เดี๋ยวไปดูไอ้ศพเมื่อกี้นะว่ามันมีของดีๆอะไรหรือเปล่านะ มาตั้ง ice wall ไปก่อนนะช่วงนี้คือรวย ice wall นะคุณดูโอ้โหซองยาวว่ะแล้วก็จะเป็นเอ้ยปืนในนี่ปืนเจาะ ice wall นะคุณดูไหนวะ เดี๋ยวเราทิ้งของสักนิดสักหน่อยนะพอดีกระเป๋าเต็ม นี่ทิ้งกระสุนไปสักนิดนึงแล้วก็เอากระสุนในนี่มานะกระสุนบอมปืนบอมนะคุณดูไปเดี๋ยวเราออกเมืองกันเลยดีกว่านะซึ่งตอนนี้นะครับคนก็เหลือประมาณ11คนนะแล้วก็ผมก็ได้มา8คิว มาตอนนี้คือวงก็เริ่มจะบีบแล้วนะก็จะบีบไปตรงที่เขตบิมาวาสกินะไม่รู้ว่าเมืองนี้มีคนอีกหรือเปล่าแล้วก็โหนสลิงไปเลยละกันนี่ชิวๆเฮ้ยข้างหน้ามีใครยิงอะไรอยู่กันครับเนี่ยเอ้ยอันนี้มันน่าจะเป็นงานว่ะมันเอาอูซี่ยิงอันนี้ไงคุณดูเดี๋ยวจังหวะนี้เราก็ต้องไปหล่อยหลังนะ มาดิยังไงเฮ้ยมันยิงกันอยู่ว่ะเดี๋ยว เฮ้ยข้างหน้ามาดิลากหัวเฮ้ยดาวจังหวะนี้ซ้ำคุณดูเฮ้ยโดนลัช เฮ้ยมันมีตัวลัชตรงไหนวะคุณดูเฮ้ยไม่เจอเลย เดี๋ยวเราต้องนั่งแอบก่อนนะไม่รู้ว่ามันมีคนข้างหน้าหรือเปล่านะดูดิไอ้วอทองไอ้วอทองไอ้วอขาวอะไรเต็มไปหมดเลยนะข้างหน้าน่ะ เดี๋ยวมีคนหรือเปล่าเดี๋ยวตั้งไอ้วอก่อนนะเอ้ยผมเจอแล้วเจอคนนะคุณดูบนพีคมีคนอีกนะ เดี๋ยวเราทิ้งไอ้นี่ไปก่อนมาไหนตัวเมื่อกี้เหมือนจะมีคนอยู่นะคนดูเมื่อกี้เหมือนมันยิงกันอยู่อะข้างบนพีกอะเจอแล้วมาดิเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะน้องดูเลือดพี่ด้วยเลือดเด้งนะขอแค่คิวเดียวขอแค่คิวเดียว มาดิ ยาเยอะไม่ต้องพันอะดูดิเลือดเด้งอย่างเยอะยังไง เฮ้ยมันจะชาร์จผมว่ะเหมือนมันจะขึ้นบ้านเอลมานะคุณดูแล้วดูดิแล้วเหมือนข้างหน้าก็จะมีคนตัวนี้ต้องรอกระโดดยิงหัวนี่ไง เจอผมกระโดดยิงหัวไปแตกไปหนึ่งเฮ้ยระเบิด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 ใจเย็นไอ้น้องมาดินี่ไงหัวแตกโอ้โหสวยจัดว่ะคุณดูโอ้โหแล้วตอนนี้ก็ได้มา10 คิวแล้วนะ แล้วก็ดูดิ เดี๋ยวฟาร์มของสักนิดหน่อยมีอะไรหรือเปล่าโอ้โหดูกล่องเสริมเกราะคือถ้าผมเก็บมานี่เรียกได้ว่ากล่องเสริมเกราะผมนี่น่าจะประมาณ60กว่าชิ้นนะคุณดูถ้าเก็บมาซึ่งกระเป๋ามันเต็มนะคุณดูเมื่อไหร่ Free Fire จะอัปเดตมาเอากระเป๋าอันนี้คือกระเป๋า3ใช่ไหมเมื่อไหร่ Free Fire จะอัปเดตเอากระเป๋า4เข้ามานะ <laughs> มันก็เกินไปนะมันเก็บของแบบอย่างเยอะก็สิ มา แล้วตอนนี้คนก็เหลือประมาณ2คนนะถ้าไม่รวมผมน่าจะเป็นตี้สุดท้ายแล้วว่ะคนดูแล้วก็จะวิ่งไปนะไม่รู้ว่าคนมันอยู่แถวนี้หรือเปล่านะเราไม่มีรถก็โชว์สเต็ปขับแลมโบไปก่อนมา เมื่อกี้มันก็มีรถนี่ว่าทำไมผมไม่ขับรถเข้าวงมาวะไม่เป็นไรนะผมชอบวิ่งนะช่วงนี้เป็นคนที่รักสุขภาพออกกำลังกายนี่วิ่งออกกำลังกายและตอนนี้คนก็ดูผมอยู่4คนใครไม่รู้นะ มาตอนนี้เหลือประมาณ2คนแล้วก็ได้มา10 kill เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนโอ้โหยิงรัวใหญ่เลยนะยิงรัวใหญ่เลยนะมาดิมาดิโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บบอกคนดู รู้สึกว่าตัวข้างบนค่อนข้างที่จะเจ็บนะยังไงมาดิ วัดเชิงได้หมดอ่ะไอ้น้องวัดเชิงได้หมดอ่ะเดี๋ยวเสริมเกาะก่อน เฮ้ยมันอยู่ข้างบนเขานะคุณดูเดี๋ยวเราต้องพยายาม safe safe หน่อยนะเพราะว่ามุมสูงเราอาจจะโดนเปิดกระบงเปิดกระบาลหลุดได้นะคุณดู มาเอ้ยมันลงมาแล้วมาดิกระโดดยิงหัวไม่ติด มาดิโหติดไปหนึ่งดอกยังไงยังไงโหระยะไกลนี่คือ XM8 อย่างอ่อนเลยนะครับคุณดูคือต้องกระโดดยิงหัวเท่านั้นนะถ้าระยะไกลอ่ะเดี๋ยวตอนนี้วงบีบว่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในวงกันเลยดีกว่านี่วิ่งก่อนวิ่งออกก่อนนะ นี่จะวิ่งเข้าวงก่อนแล้วกัน ต้องพยายามเล่นมุมสูงนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ บ้าน L แล้วกันเพราะว่า 2-1 มันก็ต้องแบบหาเหลี่ยมหาเชิงเล่นหน่อยนะครับคุณดู ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะคุณดูเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคอมโบโกงๆนะคุณดู มา ไม่รู้ว่าไอ้2ตัวนั้นมันหายไปไหนแล้วนะครับและตอนนี้ก็คือวงค่อนข้างที่จะเริ่มเล็กแล้วนะครับผมว่าน่าจะวงสุดท้ายแล้วล่ะวงเนี้ยเพราะว่าผมจะเก็บคิวไงเฮ้ยได้ยินเสียงเท้า เดี๋ยวอ้าวเจอแล้วนะ เดี๋ยวมันปาระเบิดอะไรมาเนี่ยเอ็งปาระเบิดอะไรมาเนี่ยระเบิดละลายไอ้วอลวะเอ้ยข้างหน้ามีคนวิ่งมาคนดูวิ่งมาแบบนี้วิ่งมาแบบนี้ก็หัวแตกดิครับไอ้น้องไอ้เล่นเป็นปะวะนี่การซ้ำก่อนเลยนะครับคุณดูเดี๋ยวมันชุบนี่ซ้ำก่อนโอเคจังหวะนี้ 1-1 แล้ว11 คิว 1-1 แล้ว ยังไงยังไงนี่กระเป๋ากระต่ายสีชมพูกระเป๋ากระต่ายสีชมพูเจอหลบเจอหลบแล้วสวนแบบนี้ก็เรียบร้อยดิครับ นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับคุณดูสำหรับเซต skill นี้นะครับเป็นเซต skill ที่เรียกได้ว่าเด้งเลือดอย่างโหดอย่างโกงนะครับยานี่คือแทบไม่ต้องใช้เลยนะครับก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับได้มา12 kill เลยนะครับคุณดูไว้เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ